ทำไมถึงต้องติดตั้งโซล่ากับ Comsys Solar ใช่ไหมครับ บอกเลยครับว่าเราเนี่ยใส่ใจความต้องการของลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งครับ อย่างแรกเลยคือเราคุยกันเสร็จแล้ว สมมุติเราตกลงกันว่าจะติดโซล่านะครับ เราจะมีทีมสำรวจไปดูหน้างานก่อนว่าควรจะติดทิศทางไหน แล้วก็มาคุยกันวางแผนเข้าโปรแกรมเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดครับ หลังจากที่เราได้วันติดตั้งแล้วเนี่ยครับ ก็ทีมงานผมจะมาลงของ แล้วก็ก่อนที่จะมาถึงบ้านลูกค้าเนี่ย ทีมงานเซลล์ ทีมงานติดตั้ง รวมถึงทีมที่มาสำรวจหน้างานเนี่ยครับ จะมี Morning Call คุยเพื่อสรุปว่าแต่ละบ้านของแต่ละลูกค้าเนี่ยมีความต้องการยังไง คือบ้านครับเข้าใจว่าทุกคนให้ความสำคัญกับบ้านมาก แต่ความชอบของแต่ละคนต่างกันครับ ร้อยบ้าน ร้อยแบบ ร้อยความต้องการ แต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเค เรามีมาตรฐานที่จะเกาะไว้ใช่ แต่ว่าบางอย่างอะครับ มันไม่ใช่เรื่องมาตรฐานแล้ว มันเป็นเรื่องความชอบ เช่น สายบางคนต้องการให้เดินสายลอยๆ ฉันชอบเห็นสายลอยๆ เพื่อ maintenance ง่าย ดูแล้วสบายใจ แต่บางคนไม่ใช่เลยครับ ไม่ได้เลยนะ ขอซ่อนสายเท่าที่เป็นไปได้ ทำยังไงก็ได้ จ่ายเงินเพิ่มก็ได้ เจาะก็ได้ แต่ไม่เห็นสายสักเส้นทำได้ไหม อันเนี้ยเราต้องคุยกันให้จบครับ เพื่อที่ได้ไม่ต้องทะเลาะกันภายหลัง คืออันเนี้ยเห็นไหมครับ อยู่ที่ความชอบเลย รวมไปถึงอย่างอุปกรณ์ต่างๆครับ เพราะเรามีหลายสเปค คือเราเป็น micro inverter ล้วนๆ ใช่ครับ แต่แผ่นเนี่ยเรามีให้เลือก สอง อย่าง ก็คือเป็นแผ่นที่เป็น tier one ระดับ top ไม่ว่าจะ LONGi Jinko เจ เอ หรือ Trina อ่าเราจะเป็นเกรดพวกนี้แล้วแต่รอบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้เราจะใช้ LONGi อันแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า Sun Saver จะเป็นชุดที่ราคาถูกลงหน่อย เจ็ด วันทำการครับ ถ้าเสียใหญ่ ๆ หรือมีอะไรเนี่ย ผมจะเข้าไป maintenance ให้ซ่อมให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องการดูแลการโทรศัพท์การ support ทางออนไลน์เนี่ย เราก็จะ support เฉพาะวันและเวลาทำการนะครับ แต่อย่างที่บอกครับคือโซล่าโดยเฉพาะเรา on grid เนี่ยมีปัญหาก็มีปัญหาตอนกลางวันเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาที่จะถามเวลาที่อะไรเนี่ยก็คือวันละเวลาทำการ แต่ถ้าท่านอยากแบบครบจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างดีหมดบริการแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ครับ ผมมีครับ เป็น Elite ครับ Elite เนี่ยแผงเราจะใช้แผง Qcell ที่ดีกว่า และการ support เนี่ยเรา support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านมีปัญหาท่านโทรมาได้เลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตีสามตีสี่มีคนรอรับท่านนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเข้าหน้างานครับ ถ้าเราแก้ปัญหาออนไลน์กันไม่ได้จริง ๆ ต้องเข้าหน้างาน ถ้าเซตของ Elite เนี่ยเราจะเข้าให้ภายใน next business day เลยครับ อีกวันรุ่งขึ้นเราจะเข้าไปเลย ท่านจะเป็นสถานะ วี ไอ พี เลย แล้วแต่เลือกครับ ท่านที่อยากแบบครบจบไม่อยากปวดหัวอะไรเลยก็ไป Elite แต่มันก็จะแพงขึ้น แต่บอกเฮ้ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้น เอาแค่ standard แค่นี้ผมโอเคแล้ว แล้ว LONGi ก็แผงดีมากแล้ว ก็ไปที่ Sun Saver เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา custom ให้ท่านเลือก แล้วก็เรื่องขนาดอีกปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลยครับ และไม่ใช่เฉพาะบ้านนะครับ โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเรารุกคืบโรงงานมากขึ้น เพราะบอกแล้วว่าไมโครเนี่ยยิ่งโรงงานติดเยอะๆครับโวลต์ยิ่งเยอะไมโครตอบโจทย์ แต่ทำไมไมโครไปโรงงานถึงน้อยเหลือเกิน เพราะว่าราคาครับ แต่หลังจากกรกฎาเนี้ยถ้าเกิน สองร้อย กิโลวัตต์เมื่อไหร่ จะต้องติด Rapid Shutdown อันเนี้ยทำให้ราคาที่เป็น string inverter เนี่ยขึ้นมา แต่ถามว่าขึ้นมาถึงไมโครไหมก็ไม่ใช่ แต่ gap มันน้อยลง เพราะตอนนี้เราบุกโรงงานมากขึ้นครับ เรามี site ที่เป็นโรงงานมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เราขยาย ตอนนี้ชลบุรีมีแล้วถูกไหมครับ เรากำลังจะขยายไประยอง ภูเก็ต โคราชภายในปีนี้นะครับ ก็เพื่อรองรับทั้งบ้านแล้วก็โรงงาน ตอนนี้ทีมงานเราพร้อมมากที่จะบริการทั้งบ้านและโรงงานครับ โรงงานเนี้ยผมพูดรวมไปถึงทั้งออฟฟิศ โรงแรม โรงเรียน ศูนย์รถยนต์ พวกเนี้ยโอ้โห คุ้มมากครับ ยังไงก็คุ้มถ้าติด on grid ถ้ามีข้อสงสัย อยากรู้ว่าธุรกิจของท่าน โรงงานของท่านหรือบ้านของท่านเนี่ยเหมาะสมกับการติดโซล่าไหม ติดต่อเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญของ Comsys Solar ดูแลท่านครับ อยากติดตอนนี้ลุยเลยครับ โทรหาเราได้ ไลน์ Facebook YouTube เข้าไปดูได้ทุกช่องทางครับ